รถผมต้องเปิดไฟหน้าไว้แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะฮะให้เพื่อนมองเห็นจะได้เอาท้ายตู้เบียดเข้า นี่ครับซ้ายนี่เบียดเลยนะฮะ ซ้ายนี่เบียดเลย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีน้องใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ด่านสะเดาเช่นเคยนะครับวันนี้รถเยอะมากนะฮะ รถเต็มด่านเลยหาที่เข้าไม่มีนะครับ งานของผมวันนี้มา4คันแต่มีช่องว่าง2ช่องอยู่ตรงนี้นะฮะรอเข้าอยู่ ข้างในรถติดต้องรอคันข้างนอกขยับเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ใกล้มืดแล้ว แถวยาวไปถึงตรงโน้นเลยตีนเขาเลย วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์สวยๆวิกเตอร์สวยๆครับ แถวยาวเลยแถวยาวเลย อันนี้ทุกคนก็มารอตรวจตู้กันหมดเลยนะฮะ รอตรวจตู้ทุกคนเลย นี่คันนี้งานเดียวกันนะครับงานเดียวกันตอนนี้ก็รอตรวจตู้เหมือนกันนะครับ มืดมืดมืด บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ รอเอกสารกันใจจดใจจ่อนะฮะ <laughs> ส่วนตู้ผมยังไม่ได้ตัดซีลเลยนะฮะ คือที่จอดอยู่ข้างนอกนี่รอถอยเข้าช่องนะครับ รอให้คันที่อยู่ข้างในออกนะฮะพอคันข้างในเลื่อนออก คันข้างนอกที่จอดรออยู่ตรงนี้ก็จะถอยเข้าไปเพื่อตรวจตู้นะครับ นี่ฮะทุกคนก็รอ เข้าทุกคน รถเยอะ
เราก็ไม่เป็นบ้าใบทุกงานหรอก
ตอแหล เข้าแล้วเข้าแล้วคันนี้เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวคันนี้จะเอาเข้าช่องแคบๆนะครับเข้าช่องแคบๆตรงนี้นะฮะ คันนี้จะถอยเข้ามา แคบมากนะครับแคบมาก ต้องเบียดเข้าช่องแคบๆนะครับโยกหลายทีหน่อย นี่ดูล้อนะฮะดูล้อ ลำบากหน่อยนะครับ ต้องโยกหลายทีหน่อย นี่ครับ รถผมต้องเปิดไฟหน้าไว้แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะฮะให้เพื่อนมองเห็นจะได้เอาท้ายตู้เบียดเข้า นี่ครับซ้ายนี่เบียดเลยนะฮะ ซ้ายนี่เบียดเลย อ่ะคันนี้คันข้างในจะออกนะครับเดี๋ยวคันนี้ขยับ ฝั่งนี้ก็กำลังถอย เดี๋ยวดูท้ายเพื่อนก่อน ต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกัน คันข้างในนะครับคันผ้าใบสีแดงนะฮะ เอเปกวันจะออกนะครับ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ห่างห่างห่าง ห่างห่าง ได้ได้ เดินหน้ามานี่หน่อย เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก โอเค มาเลย ได้ได้ได้มาเลย เป็นค่ำคืนที่แสนวุ่นวายแต่ก็สนุกนะครับ <laughs> ช่วยกันฮะช่วยกัน โอเค ได้ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย อ่ะ คันนี้ออกมาแล้ว เหมือนเล่นเกมเลยนะเหมือนเล่นเกมเลย คันนี้ออกมาแล้วนะครับ ไปยัง โอ้ยจะอยู่ทำไมเนี่ยติดเพื่อนหมดแล้วเนี่ย
รอในด่านเส้นเรียนรับที่แล้วในด่านยังไม่มา
โอ้
ขอพี่นวดครับ
เออ เอาเลย ไปเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย ฮะอ๋อไม่ แล่ถ่ายคันนี้ <laughs> อ๋อไปจะออกแล้วเนี่ย ดันไปก่อนดันไปก่อนอย่าเพิ่งคืนดันไปก่อนดันไปดันไป เอาเลยมาเลยถอยมาถอยมา ดูซ้ายด้วยนะดูซ้ายด้วยดันไปก่อน ดันไปดันไปไม่เป็นไรดันไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดินหน้ามาอีกทีนึง ดันตรงๆนะ ดันไปตรงๆดันไปตรงๆ ดันไปตรงๆ ดันไปดันไปดันไปก่อนอย่าเพิ่งคืนดันไปตรงๆ เดี๋ยวเดินหน้าอีกรอบนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเราต้องขยับให้เพื่อนนะ อันนี้แคบมากนะครับต้องใช้เทคนิคพิเศษนะฮะ ดันไปดันไปดันไปเลยดันไปเลย อย่าเพิ่งคืนดันไปอีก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 ดันไปอีก อีกอีกดันไปอีก ดันไปอีกดันไปดันไป ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย ดันไปเลย ดัน ทีนี้หมุนขวาสุด
โยกหักขวามา
อย่า ขวาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามานี่มานี่มานี่ขวาสุดขวาสุดเข้ามาเข้ามาเข้ามาอีก
ขึ้นไปขึ้นไป
ทีนี้ขึ้นไป ขึ้นไปโน่นเลย ทิ่มซ้ายไปโน่นเลย ทีนี้คืนสุดเลยโอเค ตามสุดเลย ดูซ้ายด้วย ดูซ้ายด้วยกระจกกระจก นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย นี่ฮะกระจกแทบชนเลยนะ เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม อีกทีนึงเหมือนเดิม สายไป สายสุด สายสุดเลย คืนสุดเลย อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับคนขับเทรลเลอร์ที่แคบๆนะฮะ ต้องโยกแบบนี้นะครับ นี่ทีนี้หางก็จะเริ่มเข้าคืออันนี้คือหางเข้าไปครึ่งคันแล้วนะ นี่ครับ ดูกระจกนะฮะ กระจกนี้เบียดตู้เลยนะครับ พอ ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมอีกรอบนึง หักซ้ายไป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  ซ้ายสุดเลย ทีนี้คืนสุดเลย อันนี้ก็ขยับหน้าไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว จะหาว่าคันนี้ไม่ขยับให้นะคือข้างหน้าก็ขยับไม่ได้นะครับ ถึงเขาขยับไปอีกหน่อยนึงแต่หางยังไงก็ไม่พ้นอยู่ดีนะฮะก็ต้องค่อยๆค่อยๆโยกเข้า ทีนี้ FC ใครที่ยังไม่เคยดูแบบนี้ก็เข้าไปดูในคลิปผมคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำนะครับที่ว่าถอยรถในที่แคบก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะฮะ แบบนี้นะครับ ส่วนผมก็ต้องเอาหัวขยับมาให้เพื่อนนะฮะ แบบนี้ คือเอาหัวขยับมาเบี่ยงมาเพื่อที่ว่าให้ช่องตรงนี้มันว่างอีกหน่อยนึงนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้เข้าได้นะครับ นี่เข้าได้แล้วนะฮะ ยาวเลย ยาวเลย ไปอีก คนนี้พี่เขาก็ไม่เคยเข้ามาเลยนะครับวันนี้ผมพาเข้านะเป็นงานจ็อบเดียวกันนะครับ พาเพื่อนเข้านะฮะบริษัทโกสมศักดิ์ทรานสปอร์ตนะครับผม นะเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนเข้ามาเลยนะครับคนละบริษัทแต่พวกเราก็คือเพื่อนๆชาวรถบรรทุกด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บริษัทไหนพวกเราก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ต้องช่วยกัน โอเคสวยงามมาก <laughs> สวยงามมากไปอีกอีกอีก ถอยไปเลย คันนี้กำลังออก คันไหนเข้าไม่รู้ ตรงมาเลยตรงมาเลยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เพื่อนๆก็มีน้ำใจนะฮะ เพื่อนๆทุกคนที่นี่มีน้ำใจนะครับ ด่านสะเดาสวยงามมาก พอ ทีนี้ ผมขึ้นไม่ได้นะหัวเบี่ยงอยู่ STV นะครับวันนี้ STV มาหลายคัน ข้างในก็มีออกเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้นี้รถจอดตรงนี้เต็มเลย มีขยับออกไปเรื่อยๆ ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงโกดังในมาเลเซียแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เปิดตู้จะโหลดของแล้วนะฮะ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ แล้วก็น้องใหม่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ